แฮปปี้แลนด์สวนสนุกแห่งแรกของไทยที่เปิดให้บริการได้เพียงแค่ 4 ปี ก่อนหน้านี้เราเคยทำตำนานสวนสนุกอย่างแดนเนรมิตกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถตามไปดูกันได้ในวิดีโอของช่อง PLEARn DEE ของเรากันเลยนะครับ แต่อีกหนึ่งสวนสนุกที่ขึ้นชื่อและฮิตไม่แพ้กัน และยังถือว่าเป็นสวนสนุกแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งที่แห่งนี้นั่นก็คือสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นั่นเองครับ สวนสนุกแฮปปี้แลนด์ตั้งอยู่ในพื้นที่ย่านบางกะปิ หรือปัจจุบันก็คือตลาดแฮปปี้แลนด์บางกะปิ เป็นสวนสนุกกลางแจ้งแห่งแรกของไทย ซึ่งณยุคนั้นเนี่ยถือว่าฮือฮาเป็นอย่างมากแล้วครับ และมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตสำหรับทุกเพศทุกวัย เป็นที่นัดเดทของหนุ่มสาว หรือเป็นสถานที่ที่คุณพ่อคุณแม่นั้นจะพาลูกหลานไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ทว่าความสนุกรื่นเริงของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นั้นเนี่ยก็อยู่กับเราได้ไม่นานนะครับ เนื่องจากมีการเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่าจากสวนสนุกที่ควรถูกมองว่าเป็นสถานที่แห่งความสุข กลับกลายเป็นภาพจำของความน่ากลัว ที่หลายๆคนนั้นไม่อยากจะจดจำแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะ วันนี้ PLEARn DEE มีตำนานจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปทำความรู้จักกับสวนสนุกแห่งนี้กันครับ สวนสนุกแฮปปี้แลนด์เป็นสวนสนุกกลางแจ้งแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2519 ประกอบไปด้วยเครื่องเล่นหลักๆ ก็คือ ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ ม้าหมุน กระดานหก รถบัมป์และบ้านผีสิงแฮปปี้แลนด์นั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับสวนสนุกอย่างแดนเนรมิตหรือว่า Dream World แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่เอามากๆณสมัยนั้นแหละครับ กับสวนสนุกกลางแจ้ง และยิ่งสมัยนั้นกิจกรรมของคนส่วนใหญ่ในวันหยุดเนี่ยก็มักจะชอบออกไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้า สวนสัตว์ หรือสวนสาธารณะ และเมื่อมีสวนสนุกเข้ามาเป็นครั้งแรกเนี่ยก็สร้างความฮือฮาและเป็นที่สนใจอย่างมากแหละครับ ในช่วงแรกเริ่มนั้นสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เอาเข้าจริง ๆ แล้วถึงจะเดินทางสะดวก มีผู้คนสนใจ และพร้อมจะเดินทางมากันเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีสิ่งที่หลายๆ คนนั้นบ่นเป็นเสียงเดียวกันก็คือ ความที่มันเนี่ยอยู่ในบางกะปิ ที่ณสมัยนั้นในย่านบางกะปิ ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยล่ะครับ เรียกง่าย ๆ ว่าถ้าจะเดินทางมาเที่ยวทั้งทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่รักหนุ่มสาวหรือครอบครัว ก็ต้องวางแผนการเดินทางมาให้ดี อาจจะต้องตื่นเช้ามาทำปิ่นโต เพื่อพกข้าวพกน้ำพกขนมกันมาเอง แต่ถึงอย่างนั้นผู้คนมากหน้าหลายตาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ก็ยังเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆสุดสัปดาห์ เพื่อมาตามหาความสนุกและปลดปล่อยความเป็นเด็ก และมันก็ได้กลายเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของไทย ณสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ครับ แต่ทว่าความสนุกเหล่านั้นมันก็อยู่ได้ไม่นานแหละครับ เมื่อเวลาผ่านไปเครื่องเล่นส่วนใหญ่นั้นก็เก่าและชำรุดไปตามกาลเวลา ประกอบกับความชำนาญที่ณตอนนั้น ในประเทศไทยยังไม่เคยมีสวนสนุกมาก่อน และมันก็เป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งเนี่ยก็ถึงขั้นที่มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์ที่พบได้บ่อยๆก็อย่างเช่น นั่งชิงช้าสวรรค์หรือม้าหมุนแล้วพลัดตกลงมาบ้าง เล่นเรือหรรษาแล้วเกิดพลัดตกน้ำจมน้ำกันไปบ้าง รถไฟเหาะตกรางบ้าง หรือที่หนักที่สุดที่เคยมีบันทึกเอาไว้ก็คือ มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วเอาศพไปทิ้งไว้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองล่ะครับ ที่มันทำให้จากความสนุกเนี่ยกลายเป็นความหลอน ความน่ากลัวที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มไม่อยากจะจดจำและไม่อยากจะมาที่แฮปปี้แลนด์อีกเลยนั่นเองล่ะครับ และสุดท้ายจากการที่ผู้คนเข้ามาเที่ยวที่แฮปปี้แลนด์น้อยลงเรื่อยๆ ก็ทำให้สวนสนุกแห่งนี้ต้องปิดตัวลงไปในปี 2522 ซึ่งก็เป็นเวลาเพียง 4 ปีเท่านั้นที่แฮปปี้แลนด์เปิดให้บริการ โดยให้เหตุผลเพียงแค่ว่าเจ้าของธุรกิจหันไปทำงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แทน ก็เลยจำเป็นต้องปิดสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ลง ทิ้งไว้เพียงแค่ตำนานที่เลือนลาง ที่แม้แต่ผู้ที่เกิดทันในยุคนั้นเนี่ยก็ยังแทบจะนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง และหลังจากที่แฮปปี้แลนด์ปิดตัวลงไป หลายปีต่อมาก็มีการเปิดท้ายขายของกันที่นี่ และเปลี่ยนจากสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เป็นตลาดสดแฮปปี้แลนด์จนถึงปัจจุบัน และในตอนนี้ภาพของแฮปปี้แลนด์นั้นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มีทั้งห้างสรรพสินค้าพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าเนี่ยคึกคักเอามากๆแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็คือตำนานของสวนสนุกแห่งแรกของไทย หรือสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ที่มีโอกาสเปิดตำนานได้เพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วข้อมูลของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เนี่ยก็มีการถูกบันทึกไว้ยังไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆท่านไหน เคยไปเที่ยวสวนสนุกแฮปปี้แลนด์หรือมีประสบการณ์ในการไปท่องเที่ยวที่นี่อย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ